Audio Jungle.
โรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยใช้ชื่อโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษา ทวีธาภิเษกสอง ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนทวีธาภิเษกสอง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับความอนุเคราะห์จากนายห้างอาทรสังขวัฒนะ อดีตนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนทวีธาภิเษก บริจาคที่ดินจำนวน ห้าสิบ ไร่ หนึ่งงาน สามสิบสอง ตารางวา ที่อยู่ในเขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนทวีธาภิเษกสอง แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน ปัจจุบัน นายวีระเชษฐ์ หาดวิเศษ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางพัชรินทร์ เหมทุลิน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายสมคิดประสานพิมพ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารทั่วไป นายอธิวัฒน์มะมิง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล วิสัยทัศน์โรงเรียน ส่งเสริมความรู้ คู่คุณธรรม สำนึกรักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานสากล เกียรติภูมิและความภาคภูมิใจของโรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน ได้รับการคัดเลือกในโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนในฝัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบัน โรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา